สวัสดีครับ มื้อนี้สิมายามลอบกับยามไอ้ท่อพีวีซี มื้อวานบ่ได้ยาม มื้อนี้สิมายาม ต้องเบิ่งมันสิหมานบ่ อันนี้เป็นท่อพีวีซีครับ อันนี้เป็นท่อพีวีซี อุ้ย ตกใจปลา คำถืกปลา ท่อพีวีซีมีไหม เฮ้ย มีปลาอยู่ มีปลาอยู่ ปลาหลาย ปลาหลาย ปลาหลายดีเถิดๆ อุ้ย หลุด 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 ว้าว ว้าว เทเลย ปลาหลาย ปลาหลาย เทใส่นี่เลยครับ นี่เลย ใส่มุ้ง หามุ้งเลย เอาเบิ่ง หนึ่ง สอง พวด พู้นน่ะ ปลาหยังน่ะ ว้าย ได้ผลครับ ปลาค่อใหญ่ กับปลาเข็ง นี่ตัวใหญ่ๆ เลย เอา จะพึ่งเบิ่ง ผู้ถ่ายอยู่ข้างบก ใส่ไว้ต่อ มัดไว้ก่อน ไปอีก หลายอันเลย ปลาค่อใหญ่ครับ ไปอีก ไปอีก เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก เอา มาเข้าอีกเด้อ อ้าว แจ๋วอยู่ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาเข็งสองตัว อ้วนๆ เลยปลาค่อ กินดุงดังดุงดัง ไปเบิ่งอีกครับพุ้น ขี้ตมหลาย อันนี้เป็นลอบเด้อ อันนี้เป็นลอบ ยามลอบบัดนี้ โอ้ ปลาจ็อกเกอร์เข้าสองตัว ตายพร้อม จ็อกเกอร์มันเข้า จ็อกเกอร์เข้า เดี๋ยวค่อยเคลียร์ อันนี้จ็อกเกอร์เข้า เดี๋ยวค่อยเคลียร์ เดี๋ยวมาเคลียร์ครับ ไปพุ้น ไปเบิ่งลอบพุ้นเลย โอ้ ขี้ตม ตกเลนซะ ย่างไป ไปเรื่อยๆ อึ๊บ อันนี้ก็เป็นท่อพีวีซีที่วางไว้หมู่บ้าน ปากท่อใหญ่อยู่นี่ มาขึ้นมาเบิ่ง มีไหม มีไหม ลุ้นกัน มีโต มีโต ปลาหยังบุ อุ๊ย มันกระทุ้งแรง เทเลยไหม เทแล้วออกไหม ปลาอะไร ว้าย มันตาย โว้ย ปลาค่อใหญ่ตาย พุ้นน่ะ มันอยู่ในบั้งตาย เอาใส่ไปก่อน มันต้องยามมันจะหมู่บ้านเนาะ ปลาเข้า เดี๋ยวมื้อนี้สิหมั่นยามมันนะ ปลาเข้ามันตาย เดี๋ยวมื้อนี้สิหมั่นยาม ใส่ไปคือเก่า ไปพุ้นเลย สุดท้ายเลย ปลาค่อตาย ท่อพีวีซี ขี้ตมหลายคัก มา อันนี้มีหยังบ่ อันสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ อู้ ขี้ตม น้ำบ่เท่าไหร่นี่ครับ ขี้ตมมันหลาย เป็นลอบเด้อนี่เด้อ มีหยังมาลอบ ลอบ บ่มีหยัง เอา ถือว่าโอเค ใส่ไปคือเก่า โอเคครับ ท่อพีวีซี ใช้ได้ ใช้ได้ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ปิดฮูไว้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เปิดปล่องไว้ ให้ปลาเข้า ปลาค่อใหญ่มันตายย้อนเฮาบ่มายาม มื้อวานยามมื้อแลงว่าสิมายาม บ่ได้มายามครับ โอเค หมานครับ